เรื่องผู้หญิงข้างทาง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี ผ่านมาหลายปีแล้ว แต่เรายังจำได้ติดตาเลย คืนหนึ่ง เวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ เรากับแฟนขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเพื่อนของแฟน ซึ่งทำงานเป็นพนักงานในโรงแรมแห่งนั้น เพื่อนแฟนไม่ได้อยู่ส่วนหน้าของโรงแรม แต่ไปอยู่ส่วนบังกะโลติดชายหาด เราเองก็ยังไม่เคยเข้าไป บอกเลยว่าบรรยากาศเงียบและวังเวงมาก เพราะเวลาดึกขนาดนั้น แขกที่พักส่วนใหญ่ซึ่งเป็นชาวต่างชาติ เขาก็จะออกไปเที่ยวกลางคืนกันหมด แฟนเราพาขี่รถเข้าไปตามทางเดินเล็กๆ รอบๆมีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมและมืดมาก มีแสงสว่างจากโคมไฟเล็กๆตามทางเดินเท่านั้น และที่พื้นจะมีเศษใบไม้แห้งเยอะมาก ถ้าใครเคยขี่รถเหยียบใบไม้แห้ง คงจะเข้าใจว่าใบมันจะปลิวตามหลังล้อรถพร้อมกับเสียงเบาๆ ระหว่างที่ขี่เข้าไปตามทางนั้น สายตาเราก็ดันหันไปมองตึกตึกหนึ่งที่มีเรือนนั่งเป็นเรือนไม้ และมีศาลอยู่ข้างหน้า เราเห็นผู้หญิงใส่เสื้อยืดสีขาว กางเกงยีน นั่งอยู่ตรงสนามหน้าหน้าศาลนั้น ก็ไม่ได้เอะใจอะไร คิดว่าเขาคงจะมาไหว้ศาล พอไปถึงที่หมาย แฟนเราก็คุยกับเพื่อนไปตามปกติ แต่ก่อนกลับ เพื่อนแฟนดันมาฝากซื้อของที่เซเว่น เพราะว่าเขาออกไปซื้อเองไม่ได้ เรากับแฟนเลยต้องขี่รถออกไปซื้อ และกลับเข้าไปใหม่อีกรอบ ซึ่งตอนที่ขี่ออกมา เราก็ยังเห็นผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่เดิม นั่งก้มหน้าอยู่ แต่คราวนี้เราหวิวมาก บรรยากาศก็ชวนหลอน เสียงใบไม้แห้งปลิวตามรถยิ่งทำให้ขนลุกหนักมาก พอเอาของไปให้เพื่อนแฟน ด้วยความสงสัยเราจึงถามเขาว่า ดึกป่านนี้ยังมีคนมาไหว้พระอีกหรอ เพื่อนแฟนก็แปลกใจว่าตรงไหน ใครไหว้พระที่ไหน เราก็เล่าที่เห็นให้เขาฟัง เขาก็เงียบไปไม่พูดอะไร แล้วบอกแค่ว่า ขากลับก็ให้ขี่รถดีๆ เห็นอะไรก็ไม่ต้องไปทัก ตอนนั้นเรากับแฟนก็ยังงงๆอยู่นะคะ ตอนขี่รถออกมา ใจเรานี่หวิวๆอย่างบอกไม่ถูกเลย เราบอกแฟนว่าเร่งความเร็วหน่อยนะ รู้สึกกลัวยังไงไม่รู้ พอออกมาเราก็มองไปที่เดิมที่เราเห็นผู้หญิงคนนั้น แต่ไม่มีแล้ว เขาหายไปไหนแล้ว เราได้แค่กอดหลังแฟนแน่นมาก แต่ความรู้สึกหวิวๆเสียวๆข้างหลังมันแรงมาก จนเราต้องหันไปมอง แล้วก็แทบช็อก เราเห็นผู้หญิงเสื้อขาวกางเกงยีน ผมยาวปิดหน้าปิดตา กำลังวิ่งตามรถมอเตอร์ไซค์เรา เสียงเท้าที่เหยียบย่ำใบไม้ดังชัดเจนมาก วิ่งเร็วมาก เราตามมาแบบติดๆเลย เขาพยายามจะเอามือมาจับเราให้ได้ เราก็ได้แต่ร้อง แล้วบอกให้แฟนเร็วๆ จนออกมาถึงย่านชุมชนใกล้ๆที่พัก แฟนเราก็จอดรถ เรานี่รีบกระโดดลงจากรถวิ่งเข้าไปหาป้าที่รู้จักเลย แฟนเราก็ตกใจ รีบถามเราว่าเป็นอะไร เพราะคนแถวนั้นต่างก็งงมากที่เห็นเราร้องไห้สะอึกสะอื้น ทั้งร้องทั้งสั่น แทบจะเป็นลมให้ได้ คือมันชัดเจนและน่ากลัวมาก พอเราตั้งสติได้ เราก็เล่าสิ่งที่เห็นให้ป้าเขาฟัง ป้าเขากลับนั่งฟัง ยิ้มยิ้ม พร้อมกับเดินไปเอาหนังสือพิมพ์เก่าฉบับหนึ่งยื่นให้เราดู เราช็อกมาก เพราะเป็นข่าวผู้หญิงกระโดดตึกตาย เพราะน้อยใจแฟนชาวต่างชาติ และที่สำคัญ เธอใส่เสื้อยืดสีขาว กางเกงยีน ซึ่งมันตรงกับที่เราเห็นทุกอย่าง เพียงแค่เราไม่ได้เห็นหน้าเธอเท่านั้น เราอึ้งมาก แทบจะเป็นลมตรงนั้น ป้ายังบอกอีกนะว่า เนี่ยโดนกันมาเยอะแล้ว เกือบจะทุกจุดของโรงแรมนั้นน่ะ มีคนตายทั้งนั้น ยิ่งกระโดดตึกนี่บ่อยมากเลยล่ะ เรานี่กลับบ้านจับไข้หัวโกรนไปหลายวันเลยค่ะ ขอได้รับความขอบพระคุณจากหลอน สี่ เค ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านประสบแต่สิ่งดีๆในชีวิต หากชื่นชอบผลงานก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะคะ